ไทย News Alert สวัสดีเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงพรรคการเมืองที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย อย่าลืมกดติดตามช่องและแชร์วิดีโอกับเพื่อนๆ ถ้าวิดีโอชอบกดไลค์เลย แสดงความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้วย การเมืองไทยในห้วงเวลานี้กำลังเคลื่อนไหวอย่างมีนัยสำคัญ ท่ามกลางบรรยากาศที่สังคมจับตามองอย่างใกล้ชิด การกลับมาของพรรคเพื่อไทยถูกมองว่าเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนหลักที่ทำให้สนามการเมืองมีชีวิตชีวาอีกครั้ง กระแสความสนใจของประชาชนไม่ได้เกิดจากถ้อยคำที่รุนแรงหรือความขัดแย้งเพียงอย่างเดียว หากแต่เกิดจากการประเมินผลงานที่ผ่านมา ความคาดหวังต่ออนาคตและความต้องการเห็นการเมืองที่ตอบโจทย์ชีวิตจริงของผู้คนในทุกระดับ การเมืองในระยะนี้จึงไม่ใช่เพียงการแข่งขันของพรรค แต่เป็นกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันของสังคมว่าแนวทางใดจะพาประเทศก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและยั่งยืน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยเผชิญทั้งแรงสนับสนุนและแรงวิพากษ์วิจารณ์ตามวัฏจักรการเมือง แต่การฟื้นตัวของพรรคในรอบล่าสุดสะท้อนถึงการปรับตัวเชิงโครงสร้างและเชิงนโยบายอย่างจริงจัง การสื่อสารกับประชาชนที่ชัดเจนขึ้น การนำเสนอแนวคิดทางเศรษฐกิจที่เน้นปากท้องและโอกาสทางสังคม รวมถึงการเปิดพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่เข้ามามีบทบาท ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้ภาพลักษณ์ของพรรคดูทันสมัยและเข้าถึงง่ายยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงช่วยกระตุ้นฐานเสียงเดิม แต่ยังดึงดูดผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่กำลังมองหาทางเลือกที่เชื่อถือได้ การเมืองเชิงบวกในมุมมองของสาธารณชน คือการเมืองที่เสนอทางออกมากว่าการชี้ปัญหาเพียงอย่างเดียว แนวคิดนโยบายที่เน้นการฟื้นฟูเศรษฐกิจระดับฐานราก การเพิ่มขีดความสามารถของผู้ประกอบการรายย่อย การพัฒนาการศึกษาให้สอดคล้องกับโลกยุคใหม่ และการสร้างระบบสวัสดิการที่เข้าถึงได้จริง เป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจอย่างต่อเนื่อง พรรคเพื่อไทยพยายามสื่อสารว่าการเติบโตของประเทศต้องเกิดจากการเติบโตของประชาชนทุกกลุ่ม ไม่ใช่เฉพาะภาคส่วนใดภาคส่วนหนึ่ง การย้ำหลักคิดนี้ทำให้การถกเถียงทางการเมืองมีทิศทางที่สร้างสรรค์มากขึ้น ในอีกด้านหนึ่งการแข่งขันทางการเมืองที่เข้มข้นย่อมกระตุ้นให้ทุกพรรคต้องยกระดับคุณภาพของนโยบายและการทำงาน ความคาดหวังของประชาชนในปัจจุบันไม่ได้หยุดอยู่ที่คำสัญญา แต่ต้องการเห็นแผนปฏิบัติที่ชัดเจน วัดผลได้และสอดคล้องกับบริบทโลกที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นความท้าทายด้านเศรษฐกิจดิจิทัล การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือโครงสร้างประชากรที่เข้าสู่สังคมสูงวัย การเมืองจึงต้องอาศัยข้อมูลความรู้และการมีส่วนร่วมจากหลายภาคส่วนอย่างแท้จริง การคืนฟอร์มของพรรคเพื่อไทยยังสะท้อนถึงการเรียนรู้จากบทเรียนในอดีต การยอมรับความเห็นต่างและการเปิดรับคำวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ช่วยให้การพัฒนานโยบายมีความรอบคอบมากขึ้น ความโปร่งใสและความรับผิดชอบถูกยกขึ้นมาเป็นหลักสำคัญในการสื่อสารกับสังคม ซึ่งช่วยสร้างความเชื่อมั่นในระยะยาว เมื่อประชาชนรู้สึกว่าความคิดเห็นของตนมีคุณค่าและถูกนำไปพิจารณา ความสัมพันธ์ระหว่างการเมืองกับสังคมก็จะเข้มแข็งขึ้น ในบริบทของสนามเลือกตั้งการเคลื่อนไหวที่คึกคักไม่ได้หมายความถึงความขัดแย้งเสมอไป หากแต่เป็นโอกาสให้เกิดการแลกเปลี่ยนแนวคิดอย่างหลากหลาย การอภิปรายเชิงนโยบายที่มีเหตุผลช่วยให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลและคุณค่า การเมืองที่ดีจึงควรเปิดพื้นที่ให้เสียงที่แตกต่างได้แสดงออกอย่างปลอดภัยและเคารพซึ่งกันและกัน บรรยากาศเช่นนี้จะช่วยลดความตึงเครียดและสร้างความร่วมมือในระยะยาว เมื่อมองไปข้างหน้าบทบาทของประชาชนมีความสำคัญอย่างยิ่ง การติดตามข่าวสารอย่างรอบด้านการตั้งคำถามอย่างมีวิจารณญาณและการมีส่วนร่วมในกระบวนการประชาธิปไตย เป็นพลังที่ทำให้การเมืองพัฒนาไปในทิศทางที่ดี การกลับมาของพรรคเพื่อไทยในฐานะผู้เล่นหลักจึงเป็นส่วนหนึ่งของภาพใหญ่ที่สะท้อนการตื่นตัวของสังคม การเมืองไทยในช่วงนี้จึงควรถูกมองเป็นโอกาสในการยกระดับมาตรฐานการเมือง มากกว่าการมุ่งเน้นเพียงผลแพ้ชนะ เนื้อหาในส่วนนี้มุ่งอธิบายภาพรวมขององค์การเมืองไทยและการฟื้นตัวของพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นกลางและสร้างสรรค์ เพื่อให้ผู้อ่านเห็นถึงพลวัตและความหมายขององค์การเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้น การทำความเข้าใจบริบทเหล่านี้จะช่วยให้การติดตามการเมืองเป็นไปอย่างมีสติและมองเห็นทางเลือกที่หลากหลาย ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของประชาธิปไตยที่เข้มแข็งและยั่งยืน